เอ เอส เอ็ม อาร์ ปะ
<laughs> ลูกชายนะครับ ลูกชายทำคลอดลูกชายอยู่นะฮะ
ทำคลอดก่อน
อันนี้คลอดก่อนกำหนดปะ
คลอดตามกำหนดเลย
อาตีตามกำหนดเนาะ
เอ้ยคลอดตาม
อุ้ย
ว้า ว
เดี๋ยวมุมมุมเงยให้
ว้าว
เอ้ย
ว้าว
มุมมุมก้ม
ว้าวฟ้าลา
อุ้ย มีถุงด้วย
มีถุง
ก็ว่าอยู่ถุงมันหายไปไหน อ๋อ อยู่ข้างใน
ถุงอยู่ในนี้
ก็เดี๋ยวตอนขากลับมันก็ใช้
นี่
ว้า
เฮ้ยเอ้ย นี่
ว้าว มันคือเต้า ZIMOMO นั่นเอง
เอาออกมายังไง ใช่ถูกต้องออกยังไง
เย้ ดึง
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอยกนี่เหรอ
แต่ว่าเอาพลาสติกออกก่อน
ไม่ใช่อ่ะอ๋อด้านนี้ด้านนี้ อ๋อโอเค ว้าว ว้า
อันนี้อะไร อันนี้อะไรโชว์ก่อน
ว เหมือนเลย ใช่ถูกต้องเพื่อนต้องไปทำคลิปเร็ว
ว้าว
คลอดแล้วว้าว อ๋อลืมไป น้องติดเชือก
อุ้ยมีมีตัวเตรียมเลย พร้อมถ่ายพร้อมถ่าย รถมาจอดที่นี่เลยอ่ะกี่ชั่วโมงก็ไม่แคร์
ไม่เป็นไรจะได้ไม่ต้องอุ้มให้เหนื่อย
ไม่แคร์ แต่น้องน่ารักจริง
อืม
อุยขนอุยมากเลยอ่ะ ลูกชาย จริงๆไม่ต้องเอาใส่กล่องนะ เอาไปนอนกอดยังได้เลยเนี่ยตอนนี้
ใช่ถูกต้อง มันดัดได้อย่างนี้นะ
ไง
นี่ไง หางอย่างนี้ฟึบ
อือหือ
มันก็จะสามารถให้น้องอะยืนได้
ขนขนมันอุยมากเลยอ่ะ
จบ
ไซส์ไหน